สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนรูปสระจากคำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้สระเสียงสั้นสี่ตัว ในดรุณศึกษาบทที่สามกันก่อนนะคะ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา สระอำ ต่อไปเด็กๆมาทบทวนอักษรกลางเก้าตัวกันอีกครั้งนะคะ ก จ ด ต บ ป อ ด ต หรือมีเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆท่องว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งดอชดาตอปะตักค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านดรุณบทที่สามกันนะคะ บทบท ทอีทีไม่เอกที่ เลขสามไทย บทที่สาม อักษรกลางประสมกับสระเสียงสั้นอีกสี่ตัว รูปสระ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา สระอำ เสียงสระ ไม้ม้วนอไอ ไม้มลายอไอ เอออาเอา ออำอำ ไม้ม้วนจอใจ เอออาเอา ตออำตำ ไม้มลายปอไป จออำจำ เอกออาเกา ดออำดำ ไม้ม้วนดอใด ไม้มลายปอไป เอตออาเตา ไม้ม้วนบอใบ กออำกำ ไม้มลายตอไต เอบออาเบา ไม้มลายกอไก เอจออาเจ้า ดออีดี ไม้ม้วนจอใจ ดีใจ จออำจำ ปออีปี จำปี เอออาเอา ไม้มลายปอไป เอาไป ไม้ม้วนจอใจ ดออีดี ใจดี จออำจำ ปออาปา จำปา ตออาตา ดออำดำ ตาดำ จออำจำ ไม้ม้วนจอใจ จำใจ ไม้ม้วนดอใด ไม้ม้วนดอใด ใดใด เอบออาเบา ไม้ม้วนจอใจ เบาใจ ไม้ม้วนจอใจ ดออำดำ ใจดำ จออำจำ ไม้มลายปอไป จำไป เอบออาเบา เอบออาเบา เบาเบา ต่อไป เราจะมาอ่านแบบไม่สะกดนะคะ ใบจำปา ตาแกดีใจ ไปดูใบดีกา ใบจำปี อาแกใจดี ตีเบาเบา ตาแกไปเอาใบจำปา ต่อไปเรามาทบทวนสระที่ได้เรียนมาแล้ว ในบทที่หนึ่ง สอง และสามกันก่อนนะคะ สระอา สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระอำ สระเอา ต่อไปเรามาเรียนรู้การเขียนรูปสระจากคำกันนะคะ คำที่หนึ่ง ออีอี กอากา อีกา รูปสระที่ใช้ก็คือ สระอี กับสระอา เด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ คำที่สอง จออำจำ ไม้ม้วนจอใจ จำใจ รูปสระที่ใช้ก็คือ สระอำ สระไอไม้ม้วน เด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ คำที่สาม จออจอ แอจอแจ จอแจ รูปสระที่ใช้ก็คือ สระอ สระแอ ข้อที่สี่ เอออาเอา ไม้มลายปอไป เอาไป รูปสระที่ใช้ก็คือ สระเอา กับสระไอไม้มลาย เด็กๆทำถูกไหมคะ
คำที่ห้า ออาอา โอปอโป อาโป รูปสระ ก็คือ สระอา กับสระโอ ต่อไปคำที่หก เอ อ เอ กอากา เอกา รูปสระก็คือ สระเอ กับสระอา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การเขียนรูปสระจากคำไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้าน อย่าลืมฝึกอ่านดรุณศึกษาทุกวันนะคะ เด็กๆจะได้อ่านหนังสือเก่งๆค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher รัตยาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ